กี่ตัว ว้า พี่น้องครับ อะโต้ย ไม่ได้ขี้หกครับผม อะโต้ย พี่น้องครับผม พี่น้องครับผม เสียงดังเลยครับผม สวัสดีครับผม หลังจากไปเก็บเบ็ดตอนเช้าครับผม ถึงก็มาเล่นนี่ต่อครับผม <laughs> แงบกบครับ แงบกบ <laughs> ผมลองทำแล้วก็ดักแลครับ คือเคยศึกษาจากพี่ๆ น้าๆ หลายๆ ท่านครับ ที่ว่าใช้เหยื่อนั้นมั่ง ใช้เหยื่อนี้มั่งครับผม ถึงแงบกบนั้นผมได้สั่งมาสองอันครับผม เอามาเป็นแบบอย่างครับ ถึงกับได้ลองทำเองครับผม ถึงแต่ดักสองอันนี้คือผมทำเองครับผม ลูกอาจจะใหญ่สักนิด <laughs> ถึงเนี้ยกัน ผมใช้เป็นปลาช่อน ฮะ พี่น้องครับผม พี่น้องครับผม ฮะ มีดิ้นครับ มีดิ้น มันมากับผม ครั้งแรกในชีวิตครับผม <laughs> ผมใช้เป็นปลาช่อนครับ ถึงพี่ๆ น้าๆ ในบางที่ก็บอกมาคือจะขอเป็นปลาหมอครับผม ก็จะใช้อย่างเงี้ยเป็นปลาหมอ ถึงผมมันไม่มีครับผม ถึงปลาน้ำแห้งไปซ่อนเอาลูกเหยื่อทงเบ็ดครับ ถึงมีปลาช่อน อ่ะ มันแล้วครับผม โอ้ เข้าท่าเว้ย พี่น้องครับผม กี่ตัว ว้า พี่น้องครับ อะโต้ย ไม่ได้ขี้หกครับผม อะโต้ย พี่น้องครับผม พี่น้องครับผม เสียงดังเลยครับผม ว้า มันแล้วครับผม อะโต้ย พี่น้องครับผม เฮ้ย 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 รู้แล้ว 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 แม่เอ้ย พี่น้องครับผม ไอ้ยา พี่น้องครับ ศึกษายังไม่ถึงครับผม ง่ามันหลุดออกครับ โอ้ ใช่ครับผม ตกลง ตัว กว่าจะได้สักสี่ตัวเหลือสองตัวครับผม ไอ้ยา เย่เลยครับผม นี่ครับ แม่ ลืมตั้งกล้องครับเดียว แล้วก็ปิดหัวปิดท้าย <laughs> ไอ้ยะ ผมจะดีใจครับผมปวด หมด ไอ้ ตกลง เหลือ2ตัวครับผม ไอ้ย่า ข่าวทั้งหมด4ตัวครับ แต่วันนี้คือกบหน้าชั่วครับผมไม่ใช่ผมไม่ได้ ฮอกท่านผู้ชมครับผม ไอ้ย่า นี่ครับผม เสียหายหลายแสนเลยครับผม คือข่าวเซตัวถึงผมใช้นู่นครับผม ใช้เป็นเนื้อปลาช่อนตัวหนึ่งครับผมใส่ในแงบครับแล้วก็ใช้ เหมือนหน้าก็บอกว่า ใช้โฟมครับผม คือเวลาปลาดินนั้นโฟมมันจะเล่นตัวถึงก็ จะเห็นครับผม หลังนี้ติดไหม โอ้ หลังนี้เงียบครับผม โอ้ เดี๋ยวปลาชนไปในเส้นแล้ว ไม่เงียบเปล่าครับผม บนนี้200กบครับ ลุดได้ครับผม นี่ครับผม งาอาจจะนวลเกินครับ แต่ว่า <laughs> ผ่านครับผมแสดงว่า นี่ครับ งาผมทำ หยับคือสูงเกินครับ ถึงก็สามารถบิน ถอยได้ครับผม กว้างเกินด้วยนะผมว่านะ ต้องเหยียบลงมาเลยครับผม ทำเองครับผมเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม คือเคยดูจากคลิป ปีหน้าครับผม ถึงก็เลย ลองสั่งมา2อันครับ แล้วก็ลองทำเนี่ยคือของทำเองครับผม ไอ้ย่า เสียดายครับผม คือข่าวเซตัว โลกเดียวคือเซเลยครับผม ตกลงวันเหลืออยู่2ตัวครับผม <laughs> นี่ครับ เพราะว่าในบ่อนี้นั้น คือผมเห็นไว้แล้วครับว่าช่วงกรีดยาง กลางคืนครับ มีกบอยู่ 6-7 ตัวครับผม แสดงว่า เหยื่อปลาช่อนก็ได้ครับผม อ่ะ เบาคำลงไป หามาใส่สักลงเล่ลาวครับผม แต่ว่าตัวที่หลุด2ตัวนั้นก็เดี๋ยวนั้นไม่แน่ว่าจะเข้าเลยไม่ครับผม <coughs> เหลือเว้นสัก2-3 วันดีครับผม มันครับมัน แสดงว่านี่ครับผม ด้านนู้นก็เป็นบ่อแบบนี้กันครับ กบก็น่าว่ามีครับผม ผ่านแล้วครับผม ผ่านแล้วผ่านแล้ว กระโดดไปเหลือ2ตัวแล้วครับผม <laughs> ไอ้ย่า สองตัวกับ สองตัวครับผม นี่ครับ คือทำเองเหมือน พี่ก็ว่าใช้โฟมนั่นจะดีครับ เวลาปลาดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กแล้วก็ โฟมเนี่ยจะ ลอยไปลอยมาครับผม ถึงก็จะได้เห็น แต่ว่าต้องมาเปลี่ยนแต่งง่ายฮิตครับ ไอ้ย่า ลูกเดียวเสียตัวไม่น่าเชื่อครับผม ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับผม แต่นี่ผมไม่ได้ฮอกพี่น้องแน่ครับผม คือกบหน้าชั่วๆครับไม่ใช่ว่า กบเลี้ยงครับผม คือธรรมชาติล้วนๆครับผม ไอ้จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับผม คอยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปแงบกบนี่ก็ได้ครับผม เพราะว่า เพลินจังครับผม <laughs> สวัสดีครับไอ้ยา ร้อยร้อยร้อยผ่านเลย โอ้